ารทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 ร่วมกับบริษัทวิวทัชเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด
สวัสดีค่ะ พบกับรายการร่วมมือร่วมใจ รายการที่จะมาเปิดโปงกลโกงของเหล่ามิจฉาชีพ ที่แฝงตัวอยู่ในสังคม และสร้างความเดือดร้อนให้กับบุคคลทั่วไปค่ะ มิจฉาชีพเหล่านี้จะแฝงตัวปะปนอยู่กับคนในสังคมอย่างแนบเนียน จนบางครั้งเราแยกไม่ออกเลยค่ะว่า ใครคือมิจฉาชีพ และใครคือผู้บริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นการระมัดระวังตัวเองและการติดตามข่าวสารอย่างสม่ำเสมอ จะทำให้เรารู้เท่าทันกลโกงของเหล่ามิจฉาชีพ
มิจฉาชีพสมัยนี้มีเล่ห์ลวงที่สลับซับซ้อนมากขึ้น โดยเฉพาะเพศหญิงที่มักตกเป็นเหยื่อต้องระวัง จากสถานการณ์ที่มิจฉาชีพสร้างขึ้น เพื่อให้เกิดความหวาดกลัว จากนั้นมิจฉาชีพอีกคนก็สวมรอยเป็นพลเมืองดีจอมปลอม ทำทีจะเข้ามาช่วยเหลือ โพสต์ข้อความรับสมัครแม่บ้านผ่านทางอินเทอร์เน็ต หวังจะได้แม่บ้านที่ดีมาแบ่งเบาภาระงานบ้าน แต่กลับไม่เป็นอย่างที่คิด เพราะเจอแม่บ้านมหาภัยที่ช่วยกวาดบ้านแล้ว แถมกวาดเอาทรัพย์สินหายไปเกลี้ยง แม่ค้าแม่ขายที่ใส่ทองต้องระวังกันไว้ดีๆ ช่วงนี้มีเตือนภัยกันในโซเชียลเน็ตเวิร์กอีกแล้ว ว่ามีมิจฉาชีพรุ่นใหญ่มือไว กระตุกทองจากคอ โดยมาในคราบของลูกค้าจะซื้อเสื้อไปฝากคนอื่น แต่ไม่แน่ใจขนาด ขอเอาเสื้อไปทาบที่ตัวแม่ค้าแทน เท่านั้นก็เลยเสร็จโจร ช่วงตามเล่เลยไปตามเล่นี้กัน ที่ตลาดในจังหวัดนนทบุรี
ความซื่อสัตย์สุจริตเป็นพื้นฐานของความดีทุกอย่าง เด็กๆจึงต้องฝึกฝนอบรมให้เกิดมีขึ้นในตนเอง เพื่อจะได้เติบโตขึ้นเป็นคนดีมีประโยชน์ และมีชีวิตที่สะอาดที่เจริญมั่นคง เรารู้สึกว่า เรา ทำตาม การใช้ชีวิตแบบ ที่ไม่คดโกง แล้วก็ไม่เอา หน้าที่การงานที่สามารถจะทำให้เรา เหมือนเชื่อมโยง กับสิ่งที่ไม่ซื่อสัตย์ให้ได้มาซึ่งเงิน ให้ได้มาซึ่งตำแหน่ง ผมว่ามันไม่ใช่ความภูมิใจ แต่ถ้าการใช้ชีวิตอย่างซื่อสัตย์สุจริตเนี่ย หนึ่งเลยเนี่ยผมอยากจะตื่น ผมอยากจะลืมตากับโลกใบนี้เพราะเรารู้สึกเราอ่ะขาวสะอาด แล้วก็มันจะเป็นเยี่ยงอย่างที่ดีกับ